บรรยากาศ ปะ ค่ะ ไปชมบรรยากาศนำกัน เพื่อนเพื่อนเพื่อน ปะ ประวันจ้ะ มาพี่ มาพี่มาพี่หนู มา พุ่น
สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตื่นตั้งแต่ อีหลาตื่นทักกี่ไหลตีห้า
ไป
มื้อนี้หนูสิไปไสคะ
ไปเที่ยว
หนูจะไปเที่ยว สบายดีเด้อพี่น้องและเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ มื้อวัน วันพฤหัสพี่น้องวันพฤหัสเนาะ มื้อนี้มีทัศนศึกษา ทางโรงเรียน ลูกสาวเนาะโรงเรียนอ่าโรงเรียนประถมโรงเรียนอนุบาล ของน้องของลูกสาวหลาน้องประวานเนาะ สิไปเที่ยว อ่ามีคุณครูเพิ่นให้ ให้นักเรียนไปทัศนศึกษาแล้วก็ให้ผู้ปกครองไปนำน่ะ จุ่มก็เลยมีช่วงโอกาสมาเหมาะเจาะพอดีก็เลยว่าสิไปนำลูกเนาะพาลูกไปเที่ยว บ่รู้ว่าเพิ่นสิพาไปเที่ยวไสเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะทักทายท่านผู้ชมก่อนเนาะมื้อนี้ไปถ่ายครั้งแรกเลยพี่น้องครั้งแรกผู้โตคนใหญ่น่ะที่เข้ามหนึ่งน่ะก็บ่เคยไปนำลูก
แม่ปะค่ะ
<laughs> มาช่วงนี้มาติดอันนี้พอดีก็เลย จะ เอ้ยนั่งลีๆนอนลีๆลูก <laughs> เลยว่าสิไปเที่ยวนำเพิ่นพี่น้อง วันนี้ไปรถบัสเนาะเดี๋ยวสิถ่าย บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะมื้อนี้ตื่นแต่เช้าๆอยากนอนแล้วบ่ลูก
บ่ค่ะ
อ๋อค่ะ บ่ค่ะคืออยากนอนคือนอนตากแล้วบัดนี้ หนาวบ่
แค่นอนเล่นค่ะ
หนูหนาวบ่
บ่หนาวค่ะ
หนูบ่หนาว
ค่ะ
แม่น
อือฮึ
อือหือ <laughs> ไปพี่น้อง
อือฮึก็คือแม่ค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศเก็บบรรยากาศ ไว้เป็นความทรงจำเนาะ ในครั้งหนึ่งเราไปเที่ยวกับลูกๆแล้วก็ในขณะคุณครูเนาะพี่น้อง ไป ไป อ่าอยู่ หมู่บ้านคำเม็กเนาะพี่น้องโรงเรียนบ้านคำเม็กทุกหนองนางฟ้า มา มาเร็ว ไปเร็วลุกขึ้น <laughs> ไปเมืองคน เมืองคนนี่ <laughs> ไป เหมือนไปลูกสาวน้อยลูกสาวใหญ่เพิ่นสิไปทัศนศึกษาบ่ได้ไปนำเพิ่นสิไป อ่าเพิ่นห้องใหญ่แล้วนะ เพิ่นก็สิไปกับครูประมาณปลายเดือนเนี่ย เดี๋ยววันนี้ไปกับลูกๆก่อนมาเกี่ยวข้าว
ไปค่ะ
ไป มาท่วมพอดีพี่น้อง
แม่เดี๋ยวผม
งามึงบ่มักภาพไป
ไปคุณนั่นไป ยานั่งรถว่าไร
งาพอมีเงินพอ
ว้ายตายตายตายงาจังไหนจังถูกคักไทบาทนี่คือว่างาเป็นธรรมดานะ
ไป
บุยบุย
ป้าบอกเป็น
ยาปวด
บุย
นางฟ้า
ขา
แม่เมื่อกี้เหมือนรถบัสเลยนะ
ยังเลยไม่ไงเสบียง
เออรถบัส
มาแล้วเนาะเข้ามาแล้วอยู่ข้างในนู่นไป
ไป ไปไป
เร็วนะเร็วนะเดี๋ยวไม่ทันโชเฟอร์
ไปยังค่ะ ไปพี่น้อง บรรยากาศตลาดอีลากินกินยังไปซื้อ บรรยากาศตลาดพี่น้องไป ฮัลโหลคนหลายค่ะ ไปไปขึ้นรถอากาศยามมื้อเช้าตลาดตลาดยามมื้อเช้าพี่น้อง ตลาดยามมื้อเช้ามาหนูมาเอายัง
หนูจะเอาอะไรหนู
นี่มาเอาป่า
เอาปลาตะโก
เอาปลาตังโก
เอาเนี่ยทอด
นี่ตลาด
แม่
ตลาดคือคืนยามมื้อเช้าพี่น้อง
แม่แม่
อ่ะ
แม่เลือกแม่แม่เลือกให้หนูได้ไหม
ย่าง ย่างไก่ หนูสิเอาหยังเอาตับไก่นะหนูกินตับบ่
แม่เลือกให้หนูได้ไหมอ่ะ
หนูสิเอาหยัง
เออ
เลือกเอา
เอาอะไรก็ได้ค่ะแต่หนู
อะไรก็ได้
เอาข้าวกล่องไหมกินไหมข้าวกล่องน่ะ
ให้แม่เลือก
กินข้าวกล้องบ่ล่ะ
เอา
เปล่า
เอา เอาก็คือเอาค่ะ
ไป
แม่เอา
อันรุ่นรุ่นนี้เขาบอกว่าให้ผู้ปกครอง
แม่
ว่าให้ผู้ปกครองไปไปแต่รุ่นน้อย
ตับตับตับตักบาทตับ
สิบบาทอะไรสิบบาทหรือเปล่า
เอาเอาแนวบ่เผ็ดให้เนี่ยค่ะ
แก้วมีหรอ
ข้าวหมูแดงเอาบ่ลูก
แม่นแนวประเภทของหมูแดง
หมูแดงเนาะ เอาบ่ มีใครพอ โอเคจักบาทค่ะ
ใช้ถุงอย่างนี้ ยี่สิบบาทครับ
เฮ้ยแจ้มาซื้อคือว่ามันเบิดเขา
ยี่สิบ
ใส่ เราจักเราแล้วก็อยู่นี่ตัว สาละไล่บ่
เอา
เราได้ปีกไก่ไป
ทางานมาใส่ได้เด็กอันเขาอันบักรอดกระเบิดว่าซั่นเอาคือสิเบิด
เนี่ย
ไปลูกไป
ว่าค่ะเดี๋ยว
มีซ้อนป่ะค่ะ
นี่ครับอยู่ข้างในนะครับ
อ่าไป
ช้อนเป็นแบบใสๆค่ะ
ไป
ช้อนใสค่ะช้อนใส
เออซ้อนใส บรรยากาศยามเช้าตลาด
กูตาเอ้ยขอให้วันว่าอ้วกเยอะ
เดี๋ยวไปขึ้นรถรถบัสมาแล้ว
กูตาเอ้ยขอให้วันว่าอ้วกเด้อ
ไปรถบัสมาแล้ว เออขึ้นรถบัสมาแล้วไปเลยดีค่ะไปเที่ยวไปเที่ยว
กูตาเอ้ยขอให้วันว่าอ้วกฉันหมดเด้อสาธุ
ไป ย่างเร็ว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 
โอ้ยใหญ่อะน่ากลัว
ไป <laughs> คุณบรรยากาศ
ก็มารถค่ะรถรถ
รถรถรถละ
แม่น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
รถรถรถ
น่ากลัวรถรถ
สวัสดีค่ะคุณครูคุณแม่
แม่รถบัสทำไมใหญ่จัง
เออคุณรถบัสถูกละ
รถบัสใหญ่เนี่ยแม่บ้า
ไปหนูไปขึ้นรถ ไปย่างคุณย่างน้องเอ๋ย
จะลดหลายกันด้วย
ไป
แม่ก็มาหนูกลัว
เออไปย่าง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 
รถบัสใหญ่หนูกลัวหนูกลัวหนูไม่เอาหนูไม่เอา
ไปบรรยากาศ <laughs> จับปูใส่กระด้งย่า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 ง
แม่ โอ้ยเสียงดังอ่ะแม่
ไอ้รถบัส ได้สวัสดีค่ะ
น่ากลัวจัง
ไปไปค่ะ
โอ้ย
ไปนี่บรรยากาศ ไปย่างหรือย่างย่างย่าง
น่ากลัว
เออย่างย่าง มีรถบัสสองคัน ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเดี๋ยวไปหาคุณครู โอ้ยไปย่าง กำลังขึ้นรถทยอยขึ้นรถ
ใส่ ด่าเอ้ยขอให้ประวันว่าอวดเนื้อตาย
<laughs> หนูอยู่ไป จ้า ว่าดีใจวะ
ดีใจ
ดีใจแฮะ ไปเดี๋ยวขึ้น กำลังขึ้นรถ <laughs> อ่ามีรถสองคันเนาะพี่น้องสองคัน อันนี้ผู้ปกครองกับเด็กอนุบาลนะ ไป เดี๋ยวเขาขึ้นรถก่อนพี่น้อง จ้าไปตอนนี้ขึ้นรถกำลังรถกำลังสิออก มีรถสองคันพี่น้อง นี่คือบรรยากาศวันนี้เดินวัดจ้านี่ผู้ปกครอง เพิ่นมาส่งลูกส่งหลาน มีรถสองคันพี่น้องรถสองคัน อันนี้คือบ้านวัดบ้านคำเม็กตำบลทุ่งแต่จังหวัดยโสธร ไป โอเค ไป บ๊ายบายเดี๋ยวไปเที่ยวกันนะคะ ดีใจวะ เอาไอเซยไป เดี๋ยวรถออกมื่อนี้ อ่าเพิ่นว่าเพิ่นจะพาไปอ่ากาฬสินธุ์แล้วก็ไป อ่าร้อยเอ็ดเนาะ ไป
แม่หนูกลัวตอนรถออกมันบึ้นเลยอ่ะ
อืมดอก
กลัวจะ
โอเค
ภาษาบายมีแฟนใหม่ ว่าน้องมาคอยอยู่นะ บ่ลืมไอ้สาคงไปหาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเบาใส่ว่าน้องมีน้ำตา
สัญญาฮักเขาคงลม สัญญาฮักเขาคงลมฟังเสียงลมเสียงเสียงคนสายอยากให้ไอ้มายืนยันไกลๆจากมือได้บ่นอนน้องจะรอเพื่อขอพอได้จะอยู่หรือไปก็อยากได้ยินจากปากไอ้อย่าฝากให้ลมซาได้ซาคนหลายใจอยากอายบานซาคนหลาย
อยากอาย บาน
แม่หนูว่าหนูกับอ้วกแล้ว
ตื่นแล้วถึงแล้วลูก
อีก
เมื่อวานแล้วแล้วลงข้างล่างแล้ว นี่คือทางเข้า
ทีเล็ก ทีเล็ก เมื่อกี้หนูเห็นทีเล็กด้วย
ว่า ไป ตอนนี้เดินทางมาถึง ผลิตภัณฑ์ กาฬสินธุ์ ที่ไดโนเสาร์สวนไดโนเสาร์ หนูวันจ้า อย่าถึงแล้วดีใจปะ เดี๋ยวหนูจะพาไปเบิ่งยังหนูสิไปเบิ่งยังเลย
ว้าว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 ไดโนเสาร์
ว้าย ไดโนเสาร์เอามือออกตัวละ ไปเบิ่งไดโนเสาร์
หนูอยากเอง
ตื่นเต้นปะ หนูตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
อุ้ยจระเข้
ไป เบิ่งไดโนเสาร์คนเด็กๆตื่นเต้น
ไป
นี่มาถึงแล้ว
แม่
นี่บรรยากาศผู้ปกครองกับนักเรียนนะ
กระโดดลงเลย
ไป
หนูบอกว่าไม่อยาก
ตอนนี้ก็มี
โอ้อยากเห็น
ตอนนี้กำลังจอดรถแถวลานจอดรถ
ก็อยากเห็นครับ
ไป เดี๋ยวไปชม
คือคือจังไหน
ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรก
ไม่หาตั้งไหน
จะได้เห็น มากับลูกเป็น
บอก
ครั้งแรก
ปีเนี่ย
เพราะว่าคนใหญ่กับบ่ได้มาเนาะ เพิ่งมาคน น้ำน้ำผู้น้อย อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นจอดรถแล้วเดี๋ยวไปย่างไปเบิ่งนำกันพี่น้องชมไดโนเสาร์เด็กๆมากคัก ไอ้เล็กตื่นเต้นผู้ใหญ่ก็ตื่นเต้นให้กัน นี่กำลังเข้าแถวจ้ะ มีหลายคณะพี่น้อง กำลังจะเข้าไปสวนไดโนเสาร์ อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียน โรงเรียนอื่น อันนี้เป็นโรงเรียน ไป ย่างเขาไปส่งน้ำกัน
ไหวบ่ บ่ไหว เหลือแล้วหาอยู่ดีแล้วกัน
บรรยากาศ
หาอยู่ดีแล้วกัน ยายหนูไปอยู่บ่
บรรยากาศบรรยากาศ ตอนนี้ข้างหน้าเป็นอ่า ไดโนเสาร์
มันจะหลงกัน
ป่า อันนี้คุณครูคุณครูอนุบาล คุณครูของน้องปาวาน
ไปลูกไปวิ่ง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 ยาวๆยาวๆไปแย่ไปนานเลี้ยงแอบแล้ว
เบิ่งกัน มีหลายโรงเรียน ไป ไป ตอนนี้กำลังจะ บรรยากาศทางเขา สวนไดโนเสาร์ มีหลายโรงเรียนหลายโรงเรียน อากาศรอบๆ กำลังย่างเขา น้องปะวันย่างไปแล้ว
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนให้น้องเรือถ่ายก่อนนะคะ อ่าฝากคณะครูนะคะช่วยจัดแถวนี้นิดนึง อ่าโอเคอ่ะยืนเลยลูกหันหน้ามาทางนี้ค่ะหันหน้ามาทางนี้ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ค่ะ มันจะเป็น
ไป อันนี้คือทางเข้า อ่ะ
ไป อันนี้ทั้งครูผู้ปกครองและก็นักเรียน ไป เอาลูกกินน้ำ ไป
ไปแล้วบ่ตกเรียนอีก
ค่ะ
คุณตาเอาไว้ใส่ละนี่
ไป ไปย่างย่างค่ะย่างไป มาย่างย่างน้ำเพื่อนพุ่นแม่ก็อยู่นี่แหละแม่สิถ่ายหนูไปหนูย่างข้างหน้าเลยไป ไป เออย่างน้ำกันไปพี่น้องไปชมบรรยากาศน้ำกัน วุ่นไป อันนี้คืออีกโรงเรียนหนึ่งข้างหลังก็คืออีกโรงเรียนหนึ่ง ไปอันนี้คือทางขึ้น ทางขึ้น เขาไปชมไดโนเสาร์ บรรยากาศ ไป ค่ะ ไปชมบรรยากาศน้ำกัน เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไป ประวันจ้ะ มาพี่ มาพี่มาพี่หนู มา พุ่น สวนไดโนเสาร์ไป ไป บาย บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> ไปไปชมน้ำกันพี่น้อง ไป ตื่นเต้นปะ นี่คือพิกัด สวนไดโนเสาร์ ผลิตภัณฑ์สิรินธร ปะมากับคณะครูทัศนศึกษา ปะ นี่ก็จะมี ปะ ต้องรอ ปะ
ว่าละหมอตักเรามาสี่คน
<laughs> เอ้ ไม่นั่ง ไป ว้าวหนู หนูไปไปถ่ายถ่ายรูปกับเพื่อนไป ไปนั่งถ่ายรูปกับเพื่อน อืม
ไปลูกไปไปไป
ชี้ดู โครงกระดูกไดโนเสาร์ ไป ไดโนเสาร์ ไปไปยัง
แม่เราไปดูข้างล่าง
ไปยังยังยัง
แม่เราไปดูกัน
ว้าว เดี๋ยวไปย่างพื้นเดี๋ยวไปนั่งพื้น อันนี้คือโซน
แม่ เราไปดูข้างล่างกันเถอะ
ผลิตภัณฑ์ ใต้น้ำ
หันหน้ามา นี่น้ำมนต์มาดูนี่ อาก่อนไปยืนหันหน้ามาแม่ถ่ายก่อนได้
ไปดูข้างล่างกันไหม
เอฟเอฟ หน้าของกล้อง
เดี๋ยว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 แม่ขอถ่ายรูปก่อน
จับหลังใช่ไหมเดิน
โอ้นี่คือเดี๋ยวเดี๋ยว
กระดาษไม้ไผ่แม่
อันนี้คือไดโนเสาร์
นางนะ
โล พอสที่อยู่เก่าแก่ในโลกที่สุดในโลก
ตรงนี้อะแม่
ไป
แม่ไปตามหนูมา
ไปย่างค่ะย่าง
ตามหนูมาด่วนอย่าไปตามกระจกว่า
ไปย่างย่างย่าง อ่า
หนูเล็กหันหน้าไปบนแม่ตักดิ
ไป เปิด
หนูเล็ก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 
ถ่ายรูป ไปย่าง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 
มันก็เดินมา
อย่าดึงแขนแม่ย่างดีๆอย่าดึงอย่าดึง อย่าดึงเสือแม่ไป
เป็นยังคือบ่มาถ่ายรูปปะ
ไป นี่คือโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่เก่าแก่
มาจับกระเป๋าแม่ไป
ไป ไปตามย่างย่างตาม
แม่บนนั้นมันมีปุ่ม
แล้วจะย่างตามคณะคุณครู
แม่ตรงนั้นมันมีปุ่มอ่ะหนูอยากกด
ค่ะ โอ้ยไป คุณไปถ่ายรูปกับคุณครูหนุนไปกับเพื่อนๆไป
หนูขอไม่ถ่าย
ไป
ไปต่อ
เออ ดูอันนี้คือ
น้องคนนั้นหลงทางไหมคะน้องคนนั้นนะคะ
กระดูกไดโนเสาร์ อันนี้
แตกเพื่อนนะคะ
แม่
จำลอง
ไปเลย
คุณครูบอกว่ายังไงคุณครูบอกว่ายังไงอย่าแตกเพื่อนค่ะ
ไป
แม่ไป
จ้าจ้าแป๊บนึง อันนี้คือ ประวัติ อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์
แม่มาดูแถวนี้
ค่ะไป ไป อันนี้คือ ไดโนเสาร์อันนี้เป็นก้อนหิน อืมไป โอ้อันนี้คือปลาจำลองอันนี้เป็น
ปลาจริงปะเนี่ย
จำลอง ปลากระดูกอ่อน อันนี้คือ ปลากระดูกอ่อน นี่ นี่ก็คือเป็นภาพจำลองนะพี่น้อง อันนี้คือภาพจำลอง ปลากระเบนปลาอะ ปลายุค เซียเตอร์ ถึงทางออกแล้วก็สิประมาณนี้
แม่ดูนี่
อันนี้ก็จะเป็น
นโมยังจะแกะ
ตัวอย่างโมโหพี่น้อง อันนี้
แม่ มาดูกอริลลา
ปะ หนูโอ้อันนี้คือภาพจำลองพี่น้อง อันนี้เป็นภาพจำลอง
อันนี้ตัวอะไรบัดนี้อันนี้ตัวอะไร ใช่หรือเปล่า เออ ใช่ไหม มันกินอะไรลูกมันกินอะไร เหรอ
กำลังก่อไฟ
อันนี้กำลังก่อไฟ
อ่ะมาเดินต่อ อันนี้เป็นอาวุธนะคะเป็นเครื่องมือสมัยก่อนก็จะเอา
ไป ไป
อะไรอ่ะ
ปะวาน ไปออกแล้ว อยากจะเอาหยังบ่บ่หมุนหรอกวะไป
หนูอยาก
เออไป
หนูอยาก
วันนี้ จบแล้วออกแล้วพี่น้อง
แม่หนูอยากหมุนนะแม่หมุน
ไป ไดโนเสาร์ เด็กหน่อยกำลังแบบ นี่ ว้าวมีเสียงให้ มีเสียงพร้อม ไปเขาไปหาเพื่อนๆไป เขาไปไกลๆเด้อ
แม่แม่
ฮะ เออไป
ฝากไว้ในนี้นะ
โอเคไป
แม่หนูหิวแม่อะไรกินบ้าง
ตอนนี้ก็ฮอด ทางออกแล้วพี่น้อง
แม่แม่อะไรกินบ้าง
เออ
แม่อะไรกินบ้างอยู่ในกระเป๋า
ไป
แม่หนูหิว
เห็นไหม อ่าหิวเดี๋ยวค่อยกินลูกไป ไป <laughs> ดีปะ ดีปะ เบิ่งอ่ะพี่น้องเบิ่ง มีเสียง มีเสียงห้องพร้อม
กลัวจังแม่หนูหิวเอาอะไรไม่กินหน่อย
อันนี้เป็นไดโนเสาร์จำลองนะไดโนเสาร์จำลอง ห้ามดึงฟัน
แม่หิว
จะมีหามไว้งดจับจับไม่ได้ ขี่ได้ไปแม่หนูไปขี่แล้วลูกไป เข้าแถวไปขี่ปะ
หนูไม่กล้าขี่อ่ะ
หนูบ่กล้าขี่ บ่กล้าขี่กะกลับไป ไป นี่ได้หน่อยกกำลังรอ ขึ้นแถว
ยนต์
ต่อ
มัน
หนูบ่ขี่บ่ลูก
มันคืออะไรอ่ะที่มันกระดุกกระดิกได้อ่ะแม่
ฮะ เออ มันเป็นมันเป็นขามัน ขาไดโนเสาร์ เออ มันจะมีเวลาตั้งเวลา ตื่นตาตื่นใจเป็นไรล่ะ ม่วนบ่ ม่วนบ่ขี่บ่
ไม่
บ่ขี่
หัวแม่
หนูกลัว
แม่ได้เอาขนมมาใส่กระเป๋าไหม
<laughs> บ่ขี่มันย่านตอนนี้หอทางออกแล้วพี่น้องกะ
แม่เอาขนมให้หนูกินหน่อย
คลิป เดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็จะเพิ่นสิพาไปอัน ร้อยเอ็ดเนาะจะสิได้กลับ ไป คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้เดี๋ยวไปต่อ อี พี สองเพิ่นว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิพาไปร้อยเอ็ดเพิ่นสิไปแว่หม่องใดเนาะ ไปถ่ายขอถ่ายเก็บบรรยากาศไว้ เป็นความทรงจำ ใน YouTube เนาะ บ๊ายบายเดี๋ยว เจอกันอีกคลิปต่อไปจ้า ตอนนี้ก็จะเป็น ทาง ย่างขึ้นไปเบิ่งอัน ไดโนเสาร์ อัน ที่ขึ้นไปเบิ่ง หม่องเขาขุด ที่เขาพบซากไดโนเสาร์
ไป ย่างขึ้นเขาพี่น้อง ไป ไปชมน้ำกัน นี่ก็เป็นครั้งแรกคือกันนะ มาจากหลายโรงเรียนมาหลายคณะ จุด โอ้สูงอยู่เด้อ ยังสูง ประวาน ประวานจ๊ะ ประวาน ไหวปะ
ไหว
ไปไป ไปยัง ไป สูงอยู่เด้อไป ย่างขึ้นไปเบิ่งอีก อันนี้จะเป็นภูเขาเป็นภูเขาแบบ เอ่อ เป็น ภู เสาแหก สูงอยู่เด้พี่น้อง ฮะ
ยายจอยขึ้นไปอยู่บ่
ขึ้นไป
ขึ้นไปอยู่บ่
หุ่น
ปวดขา
เด็กๆแดนขึ้นเลยปะ อันนี้อีกคณะหนึ่งโรงเรียนใหญ่ อันนี้เป็น คณะ อนุบาลแล้วก็ประถม หอดปหาโรงเรียน ไป โอ้ สูงอยู่เด้อพี่น้อง ไปย่างดิอีดาบ่เมื่อยบ่ หันผู้เฒ่ามีผู้เฒ่าเพิ่น ผู้เพิ่นบ่มากก็มีเพิ่นย่างขึ้นบ่ไหว ไป เดี๋ยวไปเบิ่งฮอยไดโนเสาร์นำกันพี่น้อง ไป นี่คือจุดพักผ่อนอีกหม่องหนึ่ง ตอนนี้ก็ย่างขึ้นมาฮอด หม่องที่จุดสิไปเบิ่ง เอ่อหลุมขุด ค้น ไดโนเสาร์โอ้ยเมื่อยพี่น้อง เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้อัน
หนูหนูไหวอยู่นะคะ
พุ่นตัวทางเขาสิเบิ่งหนูสิไปซื้ออีหยัง
กินอะไรลูก
พุ่น ไป
ไม่ลงไปนู่นบ่
ไป พุ่น มาพี่หนู ทางนี้ เพิ่นมาให้ทาย งด